สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ เว็บ YouTube ที่พวกเราอยู่กันตอนนี้เนี่ยมีช่องลึกลับ มีช่องแปลกๆ ที่มาพร้อมปริศนามากมาย ที่ป่านนี้พวกเราก็ยังหาคำตอบกันไม่ได้เลย หลายเรื่องเราพูดถึงในช่อง Mystery World ไปแล้วอย่างไอช่อง Username 666 แล้วก็อื่นๆอีกด้วย แต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงหนึ่งในช่องปริศนาที่ดังมากๆช่องหนึ่งใน YouTube ที่ปริศนาถูกไขออกมาจนได้ เพราะฉะนั้นเรามีคำตอบให้ทุกคนว่าช่องนี้คืออะไร ช่องแสนแปลกที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้นะครับชื่อช่องว่า Webdriver torso ช่อง Webdriver torso นะครับเริ่มต้นในปี 2013 แล้วมีเรื่องน่าสงสัยหลายเรื่องเกิดขึ้นจากช่องนี้เต็มไปหมดเลย อย่างแรกเลยคือช่องนี้อัพคลิปถี่มากๆ อัพคลิปแทบทุกนาทีเลย จนถ้าเราไปดูช่องนี้ตอนนี้มีคลิปอัพอยู่ประมาณ 620,000 คลิป คนบ้าอะไรอัพคลิปโหดขนาดนั้น แปลกกว่านั้นคือคลิปที่พวกเขาลงอ่ะทุกๆคลิปอ่ะจะสั้นมากๆประมาณ 10 กว่าวิจนไปถึงประมาณ 1 นาทีกว่าๆถึง 2 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคลิปทุกคลิปก็มาแนวเดียวกันอีกด้วย จะเป็นเหมือนแบบก้อนแดงๆน้ำเงินน้ำเงินขยับไปมาบนพื้นหลังสีขาวอย่างเงี้ยพร้อมกับเสียงแปลกๆที่เป็นเหมือนแบบเสียงเคลื่อนสัญญาณอะไรสักอย่างที่ผมเล่นให้ทุกคนฟังอยู่ตอนนี้ แต่แค่นั้นยังแปลกไม่พอนะครับ นอกจากคลิปพวกนั้นที่ผมเพิ่งพูดไปกว่า 600,000 กว่าคลิปนี้แล้ว มันมีคลิปที่มันแตกต่างจากเพื่อนอยู่ประมาณ 3 คลิปที่อยู่ในช่องนี้ ทุกคนต้องไปเลื่อนสักพักเลยถึงจะหาเจอ คลิป 3 คลิปนั้นนะครับ อันแรกเลยคือคลิปหอไอเฟลตอนกลางคืน จากไอ้คลิปที่มันเป็นก้อนน้ำเงินแดงๆ ภาพพื้นหลังขาวๆไอ้มันกลายเป็นหอไอเฟลกลายเป็น vlog หรือไงวะเนี่ย แต่คลิปมันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันเป็นคนถ่ายหอไอเฟลตอนกลางคืน ซึ่งตามความจริงก็คือผิดกฎหมายด้วย พวกเราเคยทำคลิปนั้นไปแล้วนะครับ กลับไปดูได้ว่าทำไมมันถึงผิดกฎหมาย ตอนจบคลิปนี้นะครับ มีการหันกล้องผ่านหน้าจอคอมที่เหมือนจะแบบเปิดเพจ Facebook หรือหน้า Facebook อะไรสักอย่างอยู่ ซึ่งก็ดูยากมากๆ เพราะแสงจากหน้าจอมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คลิปที่แตกต่างจากเพื่อนคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปที่เป็นเหมือนซีรีส์การ์ตูนฝรั่งเศสการ์ตูนแอนิเมชันภาษาฝรั่งเศสสักอันนะครับที่ เราไม่ได้ดูได้เราต้องเสียตังค์ก่อนถึงจะเข้าไปดูได้นะครับ เหมือนที่ YouTube ตอนนี้มันมีแบบขายหนังขายอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วแต่บางประเทศอาจจะมีบางประเทศอาจจะไม่มี แต่ไอ้การ์ตูนอันนี้ถ้าจะเข้าไปดูจะต้องซื้อจาก ID ฝรั่งเศสเท่านั้นนะครับ คลิปแตกต่างจากเพื่อนคลิปสุดท้ายนะครับ จะเป็นคล้ายๆเหมือนคลิปอื่นๆนิดนึงที่จะเป็นก้อนน้ำเงินก้อนแดงๆขยับไปขยับมา แต่สิ่งที่แตกต่างรอบนี้คือมันไม่ใช่เป็นแค่ก้อนสี่เหลี่ยมๆแล้ว ในรอบนี้ไอ้ก้อนสีแดงๆมันกลายเป็นรูปทรงของ Rick Astley เต้นเพลง Never Gonna Give You Up นะครับที่มันเป็นเหมือนมีม Rick Roll ที่มันอยู่มานานมากๆแล้ว คือไอ้ก้อนแดงๆเนี่ยมันกลายเป็นรูปทรงของที่เขาเต้นตาม MV เป๊ะๆเลย หลังจากคนบนโลกโซเชียลหลายคนค้นพบช่องนี้นะครับทุกคนก็สงสัยกันมากว่ามันคืออะไรวะมีทฤษฎีแปลกๆเต็มอินเทอร์เน็ตไปหมดเลยนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นโค้ดลับบ้างเป็นโค้ดการส่งสัญญาณข่าวกรองลับของฝรั่งเศสบางคนบอกว่าเป็นคลื่นล้างสมองนะครับถ้าเราดูทุกคลิปเราจะโดนล้างสมองอะไรนู่นนี่คือมีหมดนะครับไอเดียแปลกๆอะไรคิดได้ก็คือมีเต็มเน็ตไปหมดแต่ในที่สุดนะครับชายอิตาลีวัย 28 ปีคนหนึ่งก็ได้ไขปริศนาทั้งหมดจนได้ เขาค้นพบอีกช่องหนึ่งนะครับที่มีเจ้าของเดียวกันเลย ชื่อว่า YT Upload Test Partner Torso ในช่องนี้มีคลิปคนทำงานให้กับ YouTube ลงคลิปทดลองนู่นนี่อยู่เต็มไปหมด และยังมีลิงก์ไปหน้า Facebook ของคนฝรั่งเศส 2 คนที่ทำงานให้กับ YouTube อีกด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะคือคนที่เป็นเจ้าของ Facebook ที่โผล่มาในตอนจบคลิปหอไอเฟลแป๊บหนึ่ง หลังจากการค้นพบนี้นะครับทำให้ Google เลยต้องออกมาประกาศเองเลยว่าช่องพวกนี้เป็นช่องทดลองของพวกเขาเอง Google น่ะมีช่องพวกนี้ไว้เพื่อลงคลิปทดลองคุณภาพและเสียงบนเว็บนี้เฉยๆ เรื่องตลกคือนะครับ Google ออกมาประกาศโดยการเขียนล้อเลียนเนื้อเพลง Never Gonna Give You Up ด้วย แสดงให้เห็นถึงความกวนตีนและความชอบมีมของทีม YouTube ฝั่งนี้อีกด้วย ถ้าใครรู้เนื้อเพลงนี้ก็จะดูออกนะครับตามที่ผมขึ้นให้ดูเลยว่ามันเขียนตามเนื้อเพลงเพลงนั้นเป๊ะๆเลยแค่ต่อเติมข้างหลัง ส่วนผมก็แค่จะมาแปลให้ฟังนะครับว่าที่เขาจะเขียนเขาจะสื่อว่าอะไร เขาเขียนว่าพวกเราจะไม่ยอมให้การอัพคลิปช้าและเสียคุณภาพ พวกเราจะไม่ยอมให้ YouTube เล่นคลิปในคุณภาพต่ำๆ นั่นคือเหตุผลที่พวกเราต้องทำการทดสอบต่างๆ เช่นช่อง Webdriver torso นี้เอง เรื่องน่ารักน่ารักอีกเรื่องนะครับ คือถ้าใครไป search Google ตอนนี้นะครับว่า Webdriver torso ในโลโก้ Google ตรงซ้ายบนนะครับ มันก็จะกลายเป็นคล้ายๆกับไอ้คลิปจากช่องนั้นเลย ที่มันเป็นแบบสีแดงๆน้ำเงินน้ำเงินขยับไปขยับมา ถ้าไม่เชื่อไปลองได้เลยนะครับปริศนานี้ก็เลยจบลงตรงนี้จนได้นะครับ ไม่ได้มีอะไรลึกลับเหมือนที่หลายๆคนคิดไว้เลยสักนิด ก็แค่ทีมทดสอบคุณภาพการอัปโหลดคลิปเขาเล่นกวนตีนกวนตีนกันแค่นั้นเอง ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้ามีอะไรอยากเพิ่มเติมหรืออยากเสนอคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราอย่างเช่นเคย ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย